สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันวันนี้ วันพุธที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับภาษาไทยวันนี้ เราจะไปเรียนรู้เรื่องสระโอกันค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทย แล้วเปิดไปที่หน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องสระโอค่ะนักเรียน
ค่ะนักเรียนก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องสระโอนะคะ นักเรียนมาฟังนิทานเรื่องแมวกับฝูงหนูที่หิวโซกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วฟังนิทานกันเลยนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า เจ้าของบ้านแห่งหนึ่ง รู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก เพราะถูกหนูรบกวนอยู่ตลอดเวลา พวกมันจะกัดแทะของทุกอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือข้าวของต่างๆ เจ้าของบ้านจึงไปหาแมวมาเลี้ยง ทำให้พวกหนูไม่กล้าออกไปหาอาหาร ต้องอยู่แต่ในรูตลอดเวลา จนหิวโซกันไปหมด หนูต่างก็หาวิธีที่จะแก้ปัญหา มีหนูหนุ่มตัวหนึ่งแนะนำว่า ควรจะนำกระพรวนไปผูกที่คอแมว เพื่อจะได้รู้ว่าแมวอยู่ที่ไหน พวกหนูจะได้รู้ตัวเวลาออกไปข้างนอก แต่ก็ไม่มีหนูตัวใดกล้านำกระพรวนไปผูกคอแมว ฝูงหนูจึงต้องหิวโซต่อไปค่ะ เป็นอย่างไรคะ เรื่องแมวกับฝูงหนูที่หิวโซนะคะ หนูเนี่ยเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ กระดูกอ่อนมันชอบที่อบอุ่นและแห้ง โดยเฉพาะในฤดูฝนมันจะชอบอพยพเข้ามาอยู่ในบ้านเราค่ะ และก็แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ วิธีป้องกันง่ายๆนะคะ ในการกำจัดหนูก็คือ การรักษาความสะอาดนะคะกำจัดเศษอาหาร และขยะในบ้านให้เรียบร้อย ไม่ให้เป็นแหล่งอาหารของหนูค่ะ แต่ในเรื่องเจ้าของบ้าน ป้องกันหนูอย่างไรคะ เจ้าของบ้านทำอย่างไรในการกำจัดหนูค่ะ และนักเรียนมีวิธีป้องกันอย่างไรคะ คุณครูจะให้นักเรียน อ่านนิทานเรื่องแมวกับฝูงหนูที่หิวโซ ด้วยตนเองนะคะ อ่านหลายๆรอบ อ่านหลายๆเที่ยว เพื่อจับใจความสำคัญของเรื่องนะคะ แล้วนักเรียนไปตอบคำถามค่ะ คุณครูจะฝากคำถามไว้ที่ใต้โน้ตนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ